มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2563 ที่ลานด้านหน้าอาคารกิจการนักศึกษา สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โดยกองพัฒนานักศึกษา เปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หิรัญ ประสานการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ร่วมด้วย อาจารย์ดร.มานพ ชาชิโย รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา คณะผู้บริหาร บุคลากร นักศึกษา ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐเอกชนเข้าร่วม อาทิ เหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต มูลนิธิกุศลธรรมจังหวัดภูเก็ต ตลอดจนผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต และประชาชนเข้าร่วมพิธี และมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง ทั้งนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ขอเชิญชวนร่วมบริจาคสิ่งของช่วยเหลือได้ที่ชั้น 1 อาคารกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2563 สอบถามเพิ่มเติมโทร 088-168-7421 และ 064-351-6245
ครับก็ในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับก็ขอให้กำลังใจกับผู้ประสบภัยทุกๆคนนะครับก็วันนี้เราเปิดศูนย์เพื่อรับบริจาคสิ่งของนะครับแล้วก็ เงินด้วยนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับตอนนี้เรา มีศูนย์นะครับซึ่งตั้งที่อาคาร 9 นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับแล้วก็ ทางทีมงานนะครับโดยกองพัฒนานักศึกษาเนี่ยก็จะนำไปมอบในวันเสาร์นี้นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่มีจิตศรัทธานะครับมาร่วมบริจาคกับเรานะครับในฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะครับคนใต้ไม่ทิ้งกันครับผมครับ